สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราในช่วงบรรยากาศ เช้านะคะนี่เช้า แต่ว่าแดดออกเร็ว วันนี้มาที่สวนหญ้ากันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ จากที่ดูบรรยากาศในบ้านแล้วก็มาดูบรรยากาศ ในสวนบ้างนะคะ เพราะว่าควานช้าง เช้ามามีภารกิจอะไรบ้าง
ใครอยากเลี้ยงช้างก็มาเลี้ยงเลย
ใครอยากเลี้ยงช้างก็ดูไว้นะคะ ไม่ใช่ จะได้เห็นแต่บทบาทที่ขี่ช้างแห่งานใช่ไหม
ครับ
บทบาทนี้ถ้าใครเห็นก็คงไม่มีใครอยากจะมาเลี้ยงใช่ไหมนี่ เพราะว่าดูนะคะดูหญ้าของเรา ตัดยากมาก ใช้เส้นสายไม่ดีนี่ทำงานนี้ไม่ผ่านเลยนะนี่
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ฮะไปไหนครับ
หานอนดีกว่า
หานอน <laughs> โอ้นี่ควันเตยไม่ร้อนนะครับ
สวัสดีครับ คือเป็นแนวนั้น
ฮะ
คือเป็นแนวนั้น
เตย
โอ้ย
<laughs>
กระบอกแล้วกระบอกไปแล้ว
ตี
ยากครับตัดหญ้ายากแล้วครับ
ตัดหญ้ายากมากนะคะนี่จากเครื่องพลายโซนแบบว่า speed เร็ว อันนี้ speed ไปไม่ได้นะคะตอนนี้ ต้องตัดทีละต้น เพราะว่าดูสภาพตอนนี้นะคะ ดูมันพันกันอยู่ค่ะ ยอด ตัวนี้ไปทางโน้นยอดโน้นมาทางนี้ เป็นการที่ ตัดยากมาก วันนี้กะว่าจะเอากี่คันคะพลายสอน
เอาอะไรกี่คันครับ
หญ้า
คันเดียวก็เอาไปเถอะ คันเดียวก็ให้มันเต็มเถอะ
อ๋อ
ผมเตยทำเล่นครับทุกวัน
มันไปทำเล่นเนาะ
ครับ
ครับเมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวมาครับ
ฮะ
เมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวมาครับ
กินก๋วยเตี๋ยวที่ไหน
สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าครับ แม่ค้าบอกว่าพักผ่อนด้วยนะ
<laughs> คือว่าพักผ่อนเนี่ย
สั่งครับมามีเลง ไม่มีเลงครับ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่มามีแห้งนะครับ บะหมี่เลง มันไม่แห้งอยู่นะ
บ่มีแห้ง บะหมี่แห้ง
ครับ
เข้าใจป่ะจานยอง
ไปขอใจเต้บเจ้าครับละ แต่ขอพระท่านอยากคัดอ่ะ
มามีแรง ไม่มีแรง เราก็ให้พักผ่อนด้วยนะ
หนูนักพักผ่อนกายา
อ่ะ
คิดที่นั่นคิดที่นั่น
โอ้จานเส้นนะ
ก็ ว่าไงเนี่ยคุณละบักเก็บกี่สายกับแรกคุณละจะสิโอ้
ตอนนี้ควานเทียนยังคิดไม่ออกว่าคืออะไร
เรามีแรง เรามีแห้ง
บะมีแห้งบะมีแรง โอ้ตอนนี้ สบายสุดคือควานเทนนะครับตอนนี้ เอาในร่มนะคะ
บอกแล้วให้ไปทางนู้นผมบอกแล้วครับ
<laughs>
คุณเลยบอกว่ามาตากแดดก่อนมาตากแดดก่อน
โอ้ทางเด็ดก่อน
โอ้
เดี๋ยวน้ำตาลจะละลายใช่ไหม
ก็ยังให้น้ำตาลแรงอยู่
เดี๋ยวเราช่วยกันตัดก่อนนะคะ
ตาลแรง
ตอนนี้เราก็ตัดได้สักพักแล้ว ต้องมาหยุดนะคะเพราะอะไรครับพลายสอน
เกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ
โอ้ย ไม่อยากดูเลยครับเป็นอะไรคะ
ต้นหญ้ามันตัดแล้วเราดึงมาครับแล้วมันไม่ออกมามันหลุด
ครับ191ครับ
ครับ
คนนึง
โอ้ย169ครับ ครับพอดีมีคนไอ้เดียวลุกไม่ได้ครับเป็นลมค่าป้ายาครับพอดีมีดบาดมือน้อยนึงครับผม
เสียเลือด เสียเลือดไหลมันวะ
ครับเสียเลือดไหลเป็นลมเหรอครับมาเอาไปเลยครับ
โอ้ยคนไทยได้สิเป็นลมนี่เห็นเลือด
อ๋อ
ครับเขามาเอาเลยครับอยู่ป่าหญ้าซีเยครับโครงการสวนสัตว์ด้วยครับพี่น้องครับ
จะมาสุดๆเลย
อันคนเสียเลือดว่าเป็นยาคนไทยตากล้องได้สิเป็นลมนี่
ครับ
โอ้
เขามีติผาข้างหลังนั้นมี
โอ้ โอ้ สงสัยของจะเสื่อมแล้วนะครับ
เอ้ย ลืมสักตรงนิ้วเด้ ถุงมือไม่ใส่ละ
เดี๋ยวกลับไปนะครับไปสักหมดตัวเลยครับทีนี้
สักหมดตัว
เอาแต่มหานิยมบอกว่าเอายุยงคงกระพัน
อายุยงคงกระพันเอ้า ปาดเอามือ นี่ต้องเสียสละเสื้อนะครับ
เสื้อไปเลยครับ
เพราะว่าเขาอยากเท่นะครับเสื้อตัวนี้เอาไว้ชาย
เข้าใจ
เอาไว้แต่ชาย
ทีแรกว่าจะอีหวานจะละลายไม่ใช่นะครับตอนนี้
ต้องใช้เป็นควันเทนนะฮะ
อะไร
ถุงมือ
ถุงมือใช้ถ้าไม่ใช้ถุงมือไม่ได้
หญ้ามันหญ้าเก๋ด้วยนะครับหญ้าเก๋ทีนี้ก็ บวกกับว่า เราเวลาตัดมันตัดเฉียงๆนะครับ ก็ธรรมดานะครับ
ให้เราดึง เนาะเพราะคุณไม่ชอบใส่ถุงมือใช่ไหม ถ้าใส่ก็จะไม่ถนัดใช่ไหมคะ
ครับ จิ๊บจิ๊บ
กันใส่ข้างหนึ่งนะเนี่ย
ไม่ได้บาดตรงนั้นเลยครับ
<laughs>
บาด
มันไม่มีไงยังไม่ได้ไปซื้อถุงมือนะไม่ค่อยได้ไปตัดหญ้ากับเขานะคะ
นะ ทำงานต่อครับ
ทำงานต่ออ๋อคุณจะเข้า ร่มไหมคะ
ทำได้นะครับให้อาจารย์เจนเขาทำไปครับ
นี่ ได้พักยกไปในตัวนะคะ
มาเสียเลือดใช่ไหมครับ
เพราะเสียเลือด
ลุยต่อครับลุย
เราเลยต้องได้เป็นตากล้องได้พักแป๊บหนึ่งนะคะ เอา ทำแผลพันไว้แล้วก็ลุยต่อนะคะเพราะว่า ยังไม่เต็มรถนะคะยังไม่เต็มง่ายหญ้าตัดยากนะคะ เพราะว่าหญ้าตัดง่ายๆนี่แป๊บเดียวนะคะเนี่ยเอาเครื่องมา ตัดได้แต่นี้คือเครื่องใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่า มันไปคนละทิศคนละทางต้องตัดแล้วดึงทีละต้นนะคะดู ต้นก็ยาวด้วย แต่ว่าเห็นขี้เลขี้เลแบบนี้คือช้างกินดีนะคะนี่กินได้อยู่ท้องด้วย เพราะว่าลำมันยาว ฮะเดี๋ยวตัดต่อค่ะเดี๋ยวจะได้ ช่วยกันสามควานจะได้ช่วยกันยกขึ้นรถนะคะ
โอ้ตาออกเดี๋ยวเอาตรงน้ำก่อน
ค่ะตอนนี้เราก็ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ
ไม่ พัดให้เร็วไปเอามาเร็ว
พอแล้วค่ะสำหรับ วันนี้เช้านี้นะคะ
นี่ นั่นเจ้าเถิน
อะไร
ยังไม่หาย
โอ้ยังไม่หายนี่ ถ้าเปิดอกตรงใส่แผลมันลึกเลยนั่นนะ อย่าเปลี่ยน
ว่าที่เลือดเศร้าหรือไหมมัดไว้แต่ดุนหรือไหม
แผลลึกเลย ก็หดกับไม่อีกแล้วโทษครับ นี่คุณจะเบรกไว้ไหมทีนี้
ผมจะกลับบ้านแล้ว ผมไม่เบรกแล้ว
ไม่เบรกแล้ว
พักงานอยู่ครับ
นี่นะคะผลงานที่เราตัดเมื่อกี้ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าต้นมันยาว แล้วก็งอ ตัดยากมากนะคะ
เราเป็นเมย์อยู่ไรเสื้อมั้ย พวกเธอปิดอยู่ไรดังมั้ย
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแบกขึ้นนะคะแล้วก็ การแบกก็ยากเหมือนกันเพราะว่าต้น มันไปคนละทิศคนละทางนะคะ ไม่ ถ้าต้นตรงๆเนี่ยจะบรรทุกได้เยอะใช่ไหม
เพราะว่าเฮ็ดโครงการติดขีบอยู่ว่า
ติดขีบ
ขีบได้รถเลย
ขีบขึ้น
ง่ายเด้เอา
เอาวะ
เบิก
สามพูดได้ปะ
โอ้ย เบิกทุนกลางก่อนเลย
สามพูดไป มันเฮ็ดได้อยู่ดิยัน
ฮะ
เฮ็ดได้อยู่ดิ
ซื้อรถไถหน่อยเนาะ ไถสีสมคือเขาเนี่ย ติดขีบคือขีบอ้อยนี่นะ
โอ้ย
โอ้
ว่าจะติดในรถเลยไหม
บ่เลี้ยว
ติดรถมาสิขีบจะได้เลย โอ้ลงทุนซื้อรถไถอ่ะซื้อรถปิกอัพไปก่อน
ไอ้ซ้อนถือเลขกับถือเชีย
ถือโยบสู่เพิ่นกินจาน
ใกล้แล้วละ พอสตึกก็มาหลายคนแล้วเรื่องห้อง
ไก เต
งวดนี้ละ
ซื้อบ่ล่ะลอตเตอรี่ซื้อยัง
เพราะไอ้ซ้อนนะ
ไอ้สอนซื้อยังลอตเตอรี่
อื้อหือ คันว่าเพิ่นคันอยู่ในสวนนี่เพิ่นมาขายในสวนนี่ซื้ออยู่ครับ
เอออันว่าให้แล่นออกไปหาซื้อบ่ซื้อมันบ่
บ่ซื้อครับ
เราเพิ่นมาฮอดเฮือน ซื้อให้อยู่มันบ่
มาฮอดหลายคนอยู่
บ่ซื้อ
ซื้อ
โอ้โหดูเอาครับจอมพลัง เอาแค่นี้2-3กองตรงนี้ก็จะเต็มกระบะนั่นแล้วนะคะเพราะว่า หญ้างอนะคะ เดี๋ยว ก็จะเป็นหน้าที่ใครครับขึ้นข้างบน
พี่ไอวุฒิครับ
เสียวุฒิ
ไอ้โทรบอกรถเขามาเอากับ เลือดกับยุดต่ำ เฮ้ยเพราะว่า
พระท่านหยุดจาน
มายังล่ะ
ฮะ
อะไรนะ
หัวเก่าครับ
1669จะเตย
กินเขาอยู่
โทรตาม
ไปหอเวลาของงานเขา
1669นะคะเพราะว่าพลายสอนเสียเลือดมาก
ก็โทรหันนี่เพราะว่าให้รอ2 โมงก่อน
โอ้ยรอ2 โมง
เก็บก็ทอดเก็บไปก่อนก็จะได้ผ่อนเวลาของงานอยู่เขาเฮ็ดงานตามเวลา
เออเขาเฮ็ดงานกันตอนนี้ก็เลยต้องมัดแผลไว้ก่อนถ้าจะเปิดออกมาเลือดพุ่งกระฉูดอีกเนี่ย เป็นยังไงครับคุณเพลียวๆไหมเสียเลือดมาก โอ้ทำยังไงดีพี่
ต้องการนักศึกษา บารักษาพยาบาลด่วนครับ
เอานักศึกษาเอาพยาบาลรุ่นเก่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่มีแรง
เอามาทำยังไง
เพื่อจะให้เลือดจุกจิตดีครับ
มันยิ่งจะออกเยอะกว่าเดาตัว
ไม่เป็นไรครับยินยอม แก่ๆไม่เอานะครับ
ให้เขานอนฝันอยู่นั่นก่อนนะครับเดี๋ยวให้เลือดก็ออกไปครึ่งตัวก่อน ฮะตอนนี้ต้องขึ้นเหยียบนะคะ
เจ๊เอา
เก๋ๆบอก เอาแต่เทาๆ
แก่ๆลูกติดตั้งให้ควานเต้ยนะครับ รุ่นกินหมากให้จานเทน
อืม หนูแต่ละคน
หาเลยครับขอให้มีตังค์เยอะๆนะครับ
ก็ขอให้มีตังค์เยอะ
จะเก่าเอาจากของกู
เอามาหลายใหญ่ลี่นายจังอ่ะ ไหน
ๆมีตังค์เยอะเลยวะ
ก็เป็นว่า60 กว่าแล้วเนาะมามักเงินได้ล้าน เอาวะ
นะ สำหรับคลิปนี้เราก็ยาวพอสมควรแล้ว นะไปสอนฝากช่องนะครับ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับยังไงฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับนะ ยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ